ออกไปครับลูกนี้แม่ถากเสาออกไปครับยิงตามน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกตั้งเตะครับ ไปที่ด้านขวาพี่ยมแทงลูกนี้
สวย
เจ้าอ้ำยกมาที่เจ้าแพทแล้ว
สวย
ดึงลอกเข้ามาที่อ้ำอีกทีนึง มาตรงกลาง
สวยพี่
เสร็จมาหลังใหม่ครับ
บาสบาสบาส
มาที่พี่ยมครับ อ่ะพี่จอม
หลังไปหลังไปหลังไป
สั้นมาตรงกลางโอ้ยกลูกนี้
บีบบีบบีบเลยบีบเลยบีบเลย ไอ้บาสให้มาดูอายุเลย สวย สวยไป โอ้โห สวยโอ้โห
โอ้โหครับลูกนี้
สวยสวยสวย
ก็กราบนมัสการนะครับท่านเจ้าคุณ นะครับ พระเทพบัณฑิตชาคโรครับเจ้าวาดวัดโพหอมครับวันนี้ก็ท่านก็ มาทุกครั้งนะครับที่คุณอินจัดการแข่งขัน
ถึงถึง
ครั้งนั้นก็จะสนับสนุนนะครับในการจัดการแข่งขันทุกครั้งนะครับ ลูกนี้กรรมการอ๋อจะได้ให้การจังหวะได้เปรียบแต่ว่ามาให้ย้อนให้ครับลูกนี้ เป็นฟรีคิกของรวมเพื่อนครับ ยิงยาลูกนี้ติดซ้ำได้ไหมครับไม่ได้